สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ เราพาพี่น้องมาชมพันธุ์ข้าวนะครับผมระยะ แตกกอนะครับอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับสายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี่นะครับผมมีชื่อว่า ข้าวเหนียวลืมผัวนะครับผม นี่ข้าวเหนียวลืมผัวปีนี้นะครับเราก็ปรับเปลี่ยน แปลงปลูกนะครับมาลงแปลงที่มีน้ำ มีน้ำท่วมขังนิดนึงนะครับผมนี่ จะเห็นได้ว่าแตกกอดีมากเลยนะครับผมนี่ ข้าวเหนียวลืมผัวเป็นข้าวไร่นะครับเป็นสภาพไร่ปลูกได้ทั้งที่ ดอนและก็ที่ลุ่มนะครับ น้ำไม่ท่วมขังมากนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเอาไปเอาไปปลูกในที่ลุ่มน้ำ ท่วม สูงเพียงสะเอวนี่มันก็ไม่ใช่นะครับพี่น้อง เออต้นข้าวไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับของข้าว ไอเหนียวลืมผัวนะครับข้าวเหนียวลืมผัวนะครับต้นจะเป็นสีเขียวนี่นะครับผม ลำต้นสีเขียวไม่มีม่วงนะครับพี่น้อง สายพันธุ์ที่พี่น้องได้ชม มันก็มีสายพันธุ์เดียวนั่นแหละครับพี่น้องแต่แต่ถ้าพี่น้องต้องไปศึกษาดูนะครับถ้า บางคนเขาก็เห็นข้าวก่ำเรียกว่าเหลียวข้าวเหนียวลืมผัวก็มีนะครับผมก็ลองไปศึกษาลักษณะของข้าวเหนียวลืมผัวดูนะครับว่าจะเหมือนของวรินทร์ฟาร์มไหมนะครับผมของเราวรินทร์ฟาร์มก็อ้างอิงนะครับอ้างอิงจากกรมการข้าวนะครับผมลักษณะ เหมือนกันเลยนะครับผม ปีนี้ตกกล้าเพียงหนึ่งกิโลกรัมนะครับผม ข้าวเหนียวลืมผัว เป็น อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ ปลูกยังไงก็ไม่พอขายนะครับผมเราปลูกในระบบอินทรีย์นะครับผม ปีนี้ใช้รถปักดำนะครับนี่ เป็นแถว ที่มองไปเป็นดำๆนั่นคือหญ้านะครับหญ้ามัน หมดอายุแล้วก็จะยุบยุบไปก็แห้งเป็นเป็นปุ๋ยใน ในในนานะครับมีมีเพียงเท่านี้นะครับผม นี่ ข้าวเหนียวลืมผัวนะครับจะเก็บเกี่ยวประมาณปลายตุลา นะครับจะเก็บเกี่ยวเร็วเร็วกว่า ข้าวเหนียวประเภทอื่นนะครับผม นี่ นะครับมีผักแว่นขึ้นนะครับผม ผักแว่นก็ปล่อยไว้นี่นะครับถ้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอ่าเป็นกับข้าวเราก็เอานี่ไปไป ทำเป็นกับข้าวนะครับเป็นผัก ใน วงกินข้าวได้ครับผมผักแว่น จะเห็นได้ว่าแตกกอดีมากเลยนะครับผม ข้าวเหนียวลืมผัว นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ จองนะครับผม ช่องทาง ไลน์ แอดนะครับวรินทร์ฟาร์ม นะครับหรือจะโทรสอบถามก็จะมีเบอร์โทรขึ้น ข้างล่างให้พี่น้องได้โทรมาสอบถามนะครับผม สั่งจองล่วงหน้านะครับผมฤดูการ ผลิต สองห้าหกสี่ทับสองห้าหกห้า เราจะส่งเมล็ดพันธุ์เดือนกุมภานะครับผม เดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า นะครับผม มีไม่เยอะ ถึงต้องจองครับผมเราผลิต ปริมาณจำกัดนะครับผม แล้วก็สามารถควบคุมคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ ให้ดีที่สุดนะครับผม อืม แต่กอกอใหญ่มากเลยครับเท่ากอตะไคร้พี่น้องเออนี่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  เท่ากอตะไคร้เห็นแล้วก็ชื่นใจครับผม โรคแมลงไม่มีนะครับผม โรคแมลงไม่มี อ่า ครับฝาก ข้าวเหนียวลืมผัวนะครับผมไว้ด้วยนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับกด ติดตามกดกระดิ่งนะครับให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ เรามีคลิปพันธุ์ข้าวมาให้พี่น้องได้ ได้ดูนะครับแล้วก็เรียนรู้ร่วมไปกับเรียนรู้ร่วมกันกับเรา นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ